สวัสดีค่ะทริปนี้นะคะ เราจะเดินทางไปจังหวัดนครนายกกันนะคะ เราออกเดินทางก็คือเวลา 5 โมงนะคะ เป็นเวลาที่เลิกงาน ในรถหนึ่งคันก็จะมีปุ๊กน้องบาสนะคะ แล้วก็ คุณแม่ยายเอมค่ะ
น้องหมูก็นอน
อื่นไปจ้า
สวยมาก สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องพักกันแล้วนะคะ มาถึงในเวลาตอน สองทุ่ม 47 ก็เดี๋ยวจะไปขนของแล้วก็จะลงมาที่ห้องนะคะ
ความตอแหล
ให้เพื่อนๆเขาเคลียร์ค่าห้องเคลียร์ที่กินอะไรกันก่อนเนาะเดี๋ยวปุ้มจะพามาชมห้องนะคะ ตอนนี้ปุ้มอยู่ที่ห้องแล้ว ก็คือเรามากันทั้งหมดนะคะ6 คนนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาดูความวุ่นวายของเสือเก้งชะนีกันนะคะ ทุกนางค่ะ ดูหุ่นนะคะ
ตอนนี้นะคะ
ทุกอย่างคือเรื่องเล็ก เรื่องกินคือเรื่องใหญ่จ้า วุ่นวายตลปัดกันไปหมด แย่งกันที่จะทำแย่งกันที่จะกิน เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวนะคะ อันนี้พี่นุ้ยสาวสวยของเรานะคะ เจน้ำแอปเบลใส่ซื่อ และก็เจอ้อค่ะ เป็นคนที่รู้ทุกเรื่องและพูดมากทุกเรื่อง อันนี้เจเอมคุณแม่ของเราที่มีหำที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็น้องบาสจ้ะ <laughs> น้องบาสที่มีจู่ที่เล็กที่สุดในโลกเช่นเดียวกัน และแล้วก็มาถึงพระเอกนางเอกของเรานะคะ ก็คือหมูกระทะกุ้งตัวใหญ่มาก แล้วก็เนื้อปลาเน้นๆ หมูจุกจุกจ้าอยากให้ได้ยินเสียงเวลาย่างมากเลยอ่ะมันสู้ซ่าแบบ น้ำลายแตกกันเลยจ้า ก็ย่างกันไปนะคะ ก็กินกันไปปาร์ตี้
เรากำลังปาร์ตี้หมูกระทะกันอยู่ในห้องเนาะ พอมาถึงก็มุมมามกันใหญ่เลยจ้ะ กินโรง
เฮ้ยเมาเบียร์แล้วเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะ
มันไม่ได้เจอนาน
เฮ้ยซดไปสองทีเนี่ย
เอมี่เก็บถุง
ก้ม
เออช่างแม่งมันเถอะ ตูดดำๆเนี่ย
ชงให้เพื่อนรอพี่เด้
อร่อยมากค่ะ
เพื่อนเอ๋ยกินเหล้าเมาบ่เสียว
เหล้ากลมเดียวบ่เมาดอกเพื่อนเอ๋ย
เมื่อวานนี้แค้นแต่งงานมีคู่เชย
เขาก็เลยอกหักทั้งสองคน
ขณะนี้นะคะเป็นเวลา 6:43 โอ้ ปุ้มเพิ่งได้ตื่นนอนนะคะ เป็นอะไรอาการที่แบบแห้งมากๆเลย โอ้ยปวดหัวมากค่ะ ทุกคนนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆก็คือ เพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็คือไปน้ำตกกันหมดแล้วนะจ๊ะ ไปน้ำตกกันหมดแล้ว เราก็ทิ้งเราไว้คนเดียวจริงๆจ้ะ เดี๋ยวตื่นมาอาบน้ำ แล้วก็ไปล้างหน้าแปรงฟันกันจ้ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 7:30 นะคะปุ้มอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ กลางน้ำกะมันเป็นลำธารนะคะ เป็นลำธารที่น้ำจะไหลผ่านนะคะสองฝั่ง น่าจะเป็นน้ำที่ไหลออกมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว นะคะ เห็นปะคะ ข้างหลังนั้นคือจะเป็นเขานะคะ ข้างหลังนั้นจะเป็นเขาเห็นปะ แล้วน้ำก็จะไหลมาตามลำธารอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวผมให้ดูวิวรอบๆ ตอนนี้นะคะคือบรรยากาศปุ้มอยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากนะคะกำลัง เย็นแล้วก็ กำลังดีนะคะ ถ้าฝนไม่ตกนะ จะดีมากเลย
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดเชยชวน ห่างกันสุดคร่ำครวญหนาวลมกลับหวนรักไกล กันคำคุณนำพัน
จ้า แล้วเราก็มาชมวิวกันนะจ๊ะ จุดที่พุ่มชมวิวอยู่นะคะ คือแก่งน้ำซับรีสอร์ทจังหวัดนครนายก วันนี้นะคะ เป็นอากาศที่สบายมาก ไม่มีผู้คนเลยนะคะ ยืนฟังเสียงนก เสียงน้ำไหล เป็นอะไรที่เรารู้สึกสบายหูสบายตามาก หลังจากที่เราเจออะไรหลาย ๆ อย่างเนาะทั้งโรคภัยไข้เจ็บ ก็ขอให้มันผ่านไปได้ไวๆนะจ๊ะ มาเที่ยวกันได้นะจ๊ะ และเราก็มาแวะทานอาหารเที่ยงกันที่น้ำตกวังตะไคร้ค่ะ แล้วก็แวะถ่ายรูปนะคะ อาจจะมีฝนตกมาบ้าง แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรกับพวกเราเลยนะคะ ก็แวะเซลฟี่กันต่อไปนะจ๊ะ พอถึงเวลาเราก็มาแวะที่พักจุดพักรถเพื่อเดินทางไปต่อ แล้วก็ไปไหว้พระทำบุญกันนะคะ แล้ว ที่สถานที่สุดท้ายก็คืออุทยานพระพิฆเนศจ้า